เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องเรื่องสภาล่ม ผมต้องเข้าเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเขาเนี่ยพูดก่อนสภาล่ม
ครับ
<laughs> ก็คือเรื่องของคุณเต้ มงคลกิตติ์ คุณเต้ มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศิวิไลซ์คืออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมคงติดตามข่าวมันมีประเด็นข่าวเรื่องภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง โฟร์ Kings
อา
ภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings คือภาพยนตร์เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นอาชีวะ ยุค เก้าสิบ
เออ
เป็นชีวิตของวัยรุ่นเด็กอาชีวะเด็กช่างยุค เก้าสิบ ซึ่งปรากฏว่า พอฉายไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันมีผลตอบรับทั้งสองทางทางหนึ่งก็คือคนบอกโอ้โหรายได้ดีคนไปดูกัน อีกทางหนึ่งกลายเป็นว่ามันมีคดีที่วัยรุ่นไปตีกันหลังจากดูหนัง
ครับ
นะฮะแล้วก็ประมาณว่าดูแล้วก็ฮึกเหิมติดลมออกมาแล้วก็ไปตีกันนะแล้วตำรวจก็ตามจับอะไรกันไปปรากฏ
ครับ
คุณเต้ฮะมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์พี่เต้ของเรานี่นะฮะเต้ตัวเปิดนี่นะฮะ ปรากฏแกแกเลยประกาศบอกว่าอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะพาเด็กอาชีวะไปดู เด็กจะพาเด็กอาชีวะไปดูนะดูฟรีเลยนะครับแล้ววันนี้แล้วจะไปดูวันไหนไปดูวันนี้ฮะ วันที่มีประชุมสภาเนี่ย
อา ครับ
แกลาพาเด็ก ช่างไปดูหนังพูดง่าย แล้วแกก็โพสต์ Facebook นี่ไหมฮะ บอกลาประชุมสภาแล้วนะ ช่วงเวลาเดี๋ยวไปดู โฟร์ Kings สสเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทำตามระเบียบสภาแล้ว พี่ศรีสุวรรณกับพี่สิระหลักสี่อย่าไปร้องผมว่าผิดจริยธรรมอีกนะครับ ถ้าว่างก็มาดูด้วยกัน แต่อย่าลืมใส่ช็อปมานะ มันมีกติกาอยู่ ผมมันเด็กช่างมี limit ความอดทนคือแกประกาศเนี่ยเชิญชวน ให้เด็กอาชีวะเด็กช่างเนี่ยไปดูหนัง แล้วก็ต้องใส่ช็อปนะ
อืม
นะสามัคคีชุมนุมกันไปดูหนังแถวแถวแครายเนี่ยนะฮะ นี่ แล้วก็ปรากฏว่าแกก็ไปจริงวันนี้แกก็ไปจริงไปรถเมล์ท่านผู้ชมดูภาพข้างหลังนะฮะด้านหน้านี่ก็เป็นทีมงานของแกเนี่ยแต่คุณเต้แกนั่งอยู่ข้างหลังเห็นไหม
ครับ
นี่
เออ
นั่งกำลังไลฟ์สด ทีนี้เนี่ย ก่อนที่แกจะนั่งขึ้นรถเมล์ไปแกนั่งรถเมล์สายหนึ่งแปด นะแกไปไลฟ์สดอยู่ช่วงหนึ่ง ที่หน้าบ้านก่อนจะขึ้นรถเมล์ อ่ะทีมงานลองเอาคลิปมาดูกันหน่อย อ่ะไปฟังกันหน่อยฮะ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพรรคพวกก่อนนะฮะพรรคพวกที่ เอ่อจบ จบเทคนิคปัญจะมานะฮะ มีปัญจะมีหลายที่ด้วยกันนะฮะ กำลัง มารวมพลกันที่แถวแถวสามแยกท่าอิฐนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรถเมล์ไปกันเพราะเราก็จะไม่เอารถยนต์นะครับไปนะครับ ส่วนผมเองก็ ลาประชุมสภาเรียบร้อยแล้วนะครับลาเป็นครั้งแรกนะฮะลาเป็นครั้งแรกลาช่วงบ่ายสองถึงประมาณ หนึ่งทุ่มนะฮะแต่คิดว่าน่าจะเลิกประชุมสภาประมาณห้าโมงเย็นนะฮะองค์ประชุมก็น่าจะไม่ครบแล้วนะครับ ส่วนใคร ที่ ผมผมสามปีแล้วก็เกือบสามปีไม่เคยลาประชุมสภาเลยนะไปทุกวันไม่เคยขาดนะครับ พี่พร้อมเปิดเปิดเปิดกับประยุทธ์อยู่แล้วประยุทธ์กล้าหรือเปล่านะครับ เตรียมทหารเท่าไหร่นะรุ่นสิบสองใช่ไหม รุ่นไม่เกี่ยวนะเอาประยุทธ์แล้วกัน พร้อมเมื่อไหร่ก็เจอกันนะครับ พร้อมวันนี้ก็เจอกันได้นะฮะที่โรงหนัง นะครับ เอสพนาดแคลายสี่แยก นะครับเจอกันได้นะฮะไม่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 เกี่ยงอยู่แล้วนะฮะ ไม่เอาตำแหน่งนะฮะก่อนประยุทธ์มาดูหนังพร้อมกับพี่ก็ลาราชการมาก่อน นะครับ ดูหนังจบ แล้วก็มาเคลียร์กันนอกโรงหนังก็ได้นะครับ แต่ทรงนี้แล้วดูแล้ว ถ้าประยุทธ์ดูกับพี่ไม่น่าจะจบอ่ะเกมนี้ไม่จบ ต้องไปต่อนะครับ
นี่ <laughs> คุณเอกพัฒน์เป็นไงเป็นไงพี่เต้
คือ คือถ้าพูดภาษาวัยรุ่นนะ
เออ
ภาษาที่เขาใช้กันนะ ต้องบอก โอ้โฮ พี่เต้อย่างเอาอะ อย่างเอาเลยอะ
เออ
เออ <laughs>
พร้อมบวกอ่ะพร้อมบวก
โอ้ไปท้านายกด้วยบอก
คือ
อ้าว พี่พร้อมเปิดอยู่แล้ว พร้อมเปิดนายกอยู่แล้ว รุ่น สิบสอง รุ่นไม่เกี่ยวนะ รุ่นไม่เกี่ยวด้วย โอ้โฮ นี่ดูสิ
เออ
ไม่ธรรมดาจริง
เสร็จแล้วเนี่ย แกก็มาขึ้นรถเมล์ฮะนี่ฮะ ขึ้นรถเมล์แล้วแล้วยังไงต้องนั่งหลังถูกไหมต้องนั่งหลังอ่า
ดูเชิง
อ่า อ่าต้องนั่งหลังดูเชิงนะฮะ แกก็ไลฟ์บนรถเมล์เนี่ยนะครับแล้วก็ให้ดูทีมงานของแกที่มาเนี่ยทุกคนเนี่ยนะฮะผู้ช่วยและสสนี่คือเด็กช่างหมดเลยนะ ใส่ช็อปกันมาทุกคน นะ
ครับ
นี่เด็กช่างฮะแกก็ให้ดูไลฟ์ให้ดูฮะว่านี่ไปดูหนังกัน นะ ที่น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 ี่ทีมงานแกหมดเลยนะ แล้ว แล้วก็พา
ไม่ได้ไป คือเรียนช่างจริง ๆ ใช่ไหม คือไม่ได้ไปตัดช็อปมาใส่ใช่ไหม?
เออ ใช่แกบอกว่านี่แต่ละคนจบช่างมาหมดเลย
โอ้โฮ นี่ทีมงานนี่ โอ้โฮ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ แล้วก็นัดก็ไปดูหนังนะแล้วแกก็บอกว่าคนขับอย่าขับเร็ว อย่าขับเร็วเดี๋ยวมันถึงไว ยังไม่ทันมีเรื่อง <laughs> นี่ดูนั่งดูนั่ง เออสายหนึ่งแปด
สิระ มาได้นะมามามาได้นะไม่ต้องห่วงปลอดภัย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียบอก น้องๆเพื่อนๆห้ามทำร้ายอะไรนายสิระเด็ดขาดนะครับไม่ต้องห่วง ปลอดภัยปลอดภัย
เออ นี่
ฝากฝากบอกสสสิระด้วยมาดู
ฝาก
หนัง โฟร์ Kings สนับสนุนหนังไทยด้วยกันไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวปลอดภัยนะครับปลอดภัย
เดี๋ยวบ้างหลักสี่จะดูแลให้ครับ
เดี๋ยวให้พี่บางหลักสี่ดูแลเพราะบางหลักสี่จะลงสสเขตหลักสี่ลงเลือกตั้งซ่อม
เดี๋ยว บางหลักสี่ดูแลให้ครับ
บางหลักสี่ดูแลให้นะครับ
ยุงไม่ไต่ไรไม่ตอมเลยพี่
เออ
พี่สิระ
รับรองพี่สิระมาเลย จะดูแลให้อย่างดี ทั้งนอกทั้งในเลยนะ เรียบร้อยสะอาดนะครับ จะล้างให้อย่างดี โอ้รถติดรถติด
นี่ฮะ พอขึ้นรถเมล์ก็ชวนคุณชวนคุณสิระมาดูหนังด้วยกัน
<chuckles> โอ้แกชวนไปทั่วจริงๆเออ
เออ เนี่ยพร้อมบวกนายกนะ
นี่
เจอกัน
ครับ
หน้าโรงหนัง เชิญคุณสิระมาดูหนังด้วย พอพูดถึงคุณสิระนะ คุณสิระแกก็ตอบนะ
อืม
คุณสิระแกตอบฮะ คือนักข่าวไปเจอคุณสิระ ถามคุณสิระเรื่องนี้แหละ คุณสิระบอกกรณีของคุณเต้ มงคลกิตติ์เนี่ยนะ ลาไปดูหนังแล้วก็บอกใน Facebook บอกสิระสิอย่าไปร้องผมผิดจะได้ทำอีกนะ แกบอกงี้ฮะ แกบอกว่าจริงๆเนี่ยแล้วจริงๆแล้วการลาประชุมสภาเนี่ยมันทำได้
อืม
หากมีเหตุผลและงานอื่นที่สำคัญจริงๆ วันนี้วันพุธเนี่ยระเบียบวาระการประชุมคือเรื่องกฎหมายของประเทศชาติที่มีความสำคัญนะ ต้องลงมติตลอดเวลา มันสมควรหรือไม่ที่เอาเวลาราชการไปเข้าโรงหนัง เพราะถ้าเป็นงานศพของเครือญาติจะลาไปก็คงไม่มีใครว่านะ เรื่องของการร้องจริยธรรมผมคิดว่าพี่ศรีก็คงสนองความต้องการของคุณเต้ได้ แต่สำหรับผมจริยธรรมเป็นเรื่องข้อกฎหมาย แต่จิตสำนึกเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า ประชาชนเขาจ้างให้มาทำงานในสภา แต่เอาเวลาไปนั่งดูหนังหาความสุขใส่ตัว สังคมและประชาชนต้องเป็นคนตัดสินถึงพฤติกรรมของสสท่านนี้ว่า ยังเหมาะสมที่จะได้เป็นตัวแทนประชาชนเข้ามาทำงานในสภาอีกหรือไม่ นี่
อืมก็เป็นการตอบโต้กลับมา
คุณสิระ
บอกเอ้ยไอ้ไอ้เรื่องจริยธรรมเนี่ยมันเป็นข้อกฎหมายแต่จิตสำนึกเนี่ยใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะประชาชนเขาเขาเลือกมาเขาจ้างคุณมาให้มาทำงานให้มาออกข้อกฎหมายให้มันลงมติแต่ไปดูหนังอันนี้เป็นมุมของคุณสิระแต่ที่น่าสนใจคุณกุลพัฒน์ที่ผมฟังคุณเต้พูดเมื่อกี้บอกเนี่ยลามาบ่ายสองถึงทุ่มหนึ่ง
ใช่ เออ อืม ใช่ เออ
แต่เดี๋ยวห้าโมงสภาก็เลิกแล้วองค์ประชุมไม่ครบลงมติไม่ได้แกพูดเหมือนตาเห็นน่ะ
เออ
เพราะมันล่มจริง
เป็นพ่อหมอเลย
ๆแล้วเวลาได้ใกล้เคียงเลยฮะที่คุณเต้บอกมาประมาณนั้นเลยอ่ะสี่ครึ่งห้าโมงเนี่ยประมาณนั้นเลย
อืม
หรือแกไปได้สัญญาณอะไรมาหรือแกรู้มาแล้ว
นั่นน่ะสิ คือ
หรือหรือแกรู้มาแล้วอ่าล่มแน่นอนวันนี้เป็นอย่างนี้แน่นอนเออ
แกไลฟ์ตอนบ่ายสองอ่ะ แล้วแกก็รู้ว่าบ่ายห้าโมงเย็น ซึ่งห้า ห้าโมงกว่าๆก็ล่ม
เออ
ก็ล่ม
ใช่นี่ฮะก็เลยทุกคนก็เลยบอกอ้าวหรือพี่เต้เขาทำให้เป็นตัวอย่างแล้วนี่ไงว่าไม่ต้องมาหรอกสภา ล่มอยู่แล้วล่มแน่ๆแล้วล่มจริงๆฮะล่มจริงๆเดี๋ยวผมจะอ่านบรรยากาศบางช่วงให้ฟังแล้วกันคือวันเนี้ย มันมีการพิจารณานะครับมีการประชุมของสภาเนี่ยตามปกติเนี่ยแล้วก็ช่วงหนึ่งนะฮะสักประมาณบ่ายๆบ่ายสามกว่าเนี่ยมีการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีความอาญานะครับโดยมีคุณสุประชัยโพสุเนี่ยรองประธานสภาผู้แทนคนที่สองเป็นประธานการประชุมนะแล้วก็มีข้อถกเถียงนะที่มีความเห็นต่างกัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณอนุชานาคาศัยนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยในฐานะผู้ที่รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีมาชี้แจง ก็ชี้แจงบอกว่าเนื่องจากร่างฉบับนี้เนี่ยเสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือเสนอโดยสสดังนั้นเนี่ยเพื่อความรอบคอบเดี๋ยวรัฐบาลขอนำกลับไปพิจารณาใหม่ โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนพิจารณาภายในหกสิบวันแล้วเดี๋ยวจะส่งกลับมาให้ที่ประชุมสภาเนี่ยพิจารณากันอีกครั้งซึ่งที่ประชุมมีมติอนุมัติให้ครม.นำกลับไปทบทวนใหม่หกสิบวันด้วยมติเห็นด้วยเนี่ยสองร้อยสามสิบหกไม่เห็นด้วยสามสิบหกงดออกเสียงสี่สิบเก้าแล้วก็ไม่ลงคะแนนสามนะจากนั้นก็เข้าสู่การพิจารณาร่างพรบอนุญาโตตุลาการซึ่งทางคุณวิรัตพันธุมผลสสบัญชีรายชื่อภูมิใจไทยเป็นผู้เสนอ แล้วก็มีคุณสุชาติตันเจริญนะครับรองประธานสภาผู้แทนคนที่หนึ่งเป็นประธานการประชุมก็มีการสลับขึ้นอภิปรายกันจนเสร็จแต่ก็ยังมีความคิดเห็นที่ต่างกัน คุณอนุชาก็เลยมาอีกบอกชี้แจงบอกอ่ะเดี๋ยวครม.ขอรับร่างนี้ไปพิจารณาเป็นเวลาหกสิบวันเหมือนเดิมเลยก่อนที่สสจะลงมติในวาระหลักรับหลักการกระทั่งว่าสี่โมงครึ่งครับคุณสุชาติก็ได้กดออดเรียกสมาชิกเข้าห้องประชุมเพื่อลงมติว่าจะอนุมัติให้ครม.เนี่ยนำกลับไปพิจารณาหรือไม่ ซึ่งคุณสุชาติก็ชี้แจงว่าเมื่อที่ประชุมเห็นชอบให้ครม.นำกลับไปภายในหกสิบวันก็เป็นอันจบวาระดังกล่าวแต่ แต่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่เพื่อไทย ลุกขึ้นประท้วงบอกว่าเฮ้ยฝ่ายค้านเนี่ยมีความเห็นแย้งนะเรื่องของการลงมติเพราะพวกตนมีความเห็นแย้งเรายังไม่ได้ลงมติว่าจะส่งให้ครม.ดังนั้นเนี่ย ขอให้ประธานดำเนินการให้ลงมติด้วย คุณสุชาติก็เลยขอมติจากที่ประชุมว่าที่ประชุมจะยอมให้ส่งร่างพรบดังกล่าวไปให้รัฐบาลดำเนินการ ภายในหกสิบวันหรือไม่พร้อมกับกดออดเรียกสมาชิกแสดงตนและปรากฏว่าพอคุณสุชาติกดออดนะฮะกดอยู่นานนะฮะประมาณ
อืม
สองถึงสาม นาทีแต่ ในห้องประชุมสสยังบางตาอยู่ คุณสุชาติก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าสมาชิกพร้อมแล้วให้กดบัตรแสดงตนก่อนถามว่าแสดงตนครบทุกท่านหรือไม่ จากนั้นก็ทิ้งระยะเวลารออยู่ครู่หนึ่งก่อนกล่าวว่า ไม่ครบอีกแล้วเลยครับ เลิกประชุมครับ
อืม
เท่านั้นแหละฮะ <laughs> ก็พอบอกอย่างนี้ปุ๊บมีเสียงเฮจากสสในสภาออกมา
เออ
เออมันบอกไม่ครบอีกแล้วเลยครับแล้วก็เลิกประชุมเลย โดยคุณสุชาติเองก็ไม่ได้ขานคะแนนแสดงตนว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมอยู่เท่าไหร่แค่ให้กดบัตรแสดงตัวเฉยๆแต่ไม่ได้ให้ขาน ขณะที่คุณจิรายุห่วงทรัพย์สสเพื่อไทยก็ลุกขึ้นตะโกนบอกเอ้ยทำไมเลิกประชุมไวจัง
อืม
เออ นี่ฮะ นี่มันคือเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาวันนี้สรุปคือล่มอีกแล้วฮะ ตามเคยนะฮะ
เออ
ล่มอีกแล้ว แต่ว่ามองในแง่ของเกมการเมืองมันก็น่าสนใจ มันก็น่าสนใจ คือถ้าพิจารณาจากที่ผมอ่านเมื่อสักครู่ พิจารณาจากที่คุณเต้พูดเมื่อสักครู่บอก เฮ้ย ห้าโมงเดี๋ยวก็เลิกแล้ว องค์ประชุมไม่ครบเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า แสดงว่าวันนี้คนที่เข้าร่วมประชุมเนี่ย มันไม่ มันไม่ครบจริงๆ มันน้อยจริงๆ
อืม ใช่
และเข้าใจว่าด้วยประสบการณ์ของคุณสุชาติในฐานะที่ทำหน้าที่ทั้งรองประธานสภาทั้งทำหน้าที่ประธานสภาเป็นสสมาหลายสมัยเนี่ย เขาคงเห็นเนี่ย เขาคงเห็นแล้วว่า โอ้โหเนี่ย ถ้าให้ลงมติเนี่ย เรียบร้อยแน่เลย คือไม่ผ่านแน่ เพราะว่าองค์ประชุมมัน มันขาด มันน้อย
อืม
ก็เลยชิงเอาไว้ตั้งแต่ตรงนี้ว่า อ่ะ งั้นขอปิดประชุมก่อน เพราะว่าสมาชิกมาไม่ครบ
เออ แล้ว
คือมันไม่ได้แสดงชื่อไง
แล้วถ้าปล่อยให้ขานชื่อเนี่ย
เออ
ต้อง ต้องดูนะ ว่า คนที่ขาดเนี่ยฝั่งไหน
นั่นน่ะสิ
เออ คนที่ถ้าปล่อยให้ขานชื่อต่อเนี่ย
เนี่ย
มันจะต้องมีประเด็นว่า อ้าว สสรัฐบาลเหรอ หรือสสฝ่ายค้าน นะซึ่งแน่นอนครับ
ครับ
ประธานสภาไม่เสี่ยงอยู่แล้วฮะ เพราะว่าถ้าเกิดหวยมันออกมากลายเป็นว่า สสที่ขาดไปเยอะเนี่ย เป็นรัฐบาลแล้วก็
ก็เรียบร้อยไง
เออ
เออ มารยาทแล้วก็เรียบร้อยไง
อืม
เออ แต่มันก็ มันก็เถียงกันอยู่เยอะในประเด็นตรงนี้มันมีความเห็นต่างกันอยู่เหมือนกันนะ แต่สุดท้ายโฟกัสมันก็เลยกลายเป็นมาอยู่ที่ว่า อ้าว ประธานสภาชิงปิดประชุมก่อน ทั้งๆที่ยังไม่มีการลงมติ ทั้งๆที่ฝ่ายค้านเองก็แย้งบอก เฮ้ย ผมไม่ได้เห็นด้วยหมดนะ ยังไม่ยังไม่ได้มีมติเห็นด้วยเลยว่าจะให้ครม.นำกลับไปพิจารณาภายใน
อืม
หกสิบ วัน เออ นี่ฮะ ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น บวกกับที่พี่เต้เขาพูดไว้ แม่มันจะช่างเหมาะเจาะอะไรกันประมาณนี้
หรือ
<chuckles>
พี่ พี่เต้แกนับดูแล้วหรือเปล่า แก แก แกนับก่อน
คือเนี่ย คือเนี่ย เออ เขา เขาแสดงว่าเขาเช็คมาแล้วจริงๆว่ามันจะเป็นอย่างนี้จริงๆหรือยังไง
ใช่ไหม
เออแต่นั่นแหละฮะมันก็เป็นการสะท้อน
เออ อ่ะ คุณผู้ชมฮะ
อืม
ครับ มันมีเรื่องหนึ่งให้ติดตามนะครับ วันพรุ่งนี้ฮะ วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เนี่ยตอนเที่ยงสี่สิบ นายแอนโทนี บลิงเกน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ จะมาเยี่ยมพลเอกประยุทธ์นะครับ ทีนี้ที่ต้องจับตาเพราะอะไรฮะ เพราะว่าคณะของแอนโทนี บลิงเกนเนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ย เขาเดินทางไปมาหลายที่นะ เขาไปประชุม จี เจ็ด ในอังกฤษ เขาไปประชุม เอ่อ เขามาเยือนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วจะมาไทยคืนนี้ ปรากฏในคณะเขาเนี่ย เขาก็จะมีผู้สื่อข่าวตามมาด้วย ผู้สื่อข่าวเขา สิบสอง คน มีหนึ่งคนติดโควิดนะ
อืม
มีหนึ่งคนติดโควิดฮะ เชื้อเป็นบวก ตรวจเมื่อวานที่มาเลเซียนะครับ ทีนี้เนี่ย ที่เหลือก็ขึ้นเครื่องลำเดียวกันมา แล้วก็จะมาไทยคืนนี้นะฮะ
ครับ
ยังยืนยันฮะ จากทำเนียบว่ายังไม่เปลี่ยนกำหนดการฮะ แต่ก็มีกระแสข่าวว่า เจ้าหน้าที่ไทยบางคนกังวลแล้วฮะ เจ้าหน้าที่อาวุโสที่เดินทางมาร่วมคณะของนายบลิงเคนก็มีความกังวลฮะ เพราะว่าทุกคนก็นั่งเครื่องบินลำเดียวกันกับนักข่าวคนที่ติดโควิดมา นี่
ครับ
เออ แล้วพรุ่งนี้มาพบนายก
อ๋อนี่ คุณกุลพัฒน์ล่าสุดยกเลิกแล้ว
อายกเลิกแล้วเหรอ
นี่ไงมติชนออนไลน์ลงแล้ว ยกเลิกเยือนไทย
โอ้โห
อ่าหลังมีคนเครื่องบินติดโควิด
เร็วมาก
อ่า นี่
เรียบร้อยฮะ นี่ผมเพิ่งอ่านเมื่อไม่ถึงห้านาทีเนี่ย สรุปยกเลิกนะฮะ
อดเจอ ใช่ใช่ใช่
แหม่ ไม่ได้ลุ้น
แล้วก็ <chuckles> เดี๋ยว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 
ฮะ
แล้วก็มี มีความคืบหน้าอีกนิดนึง มีความคืบหน้าอีกนิดนึงในประเด็นที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องของกรณีการลดโทษคุณบุญทรง ล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีเขาชี้แจงเองนะครับ ทางคุณวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย แจ้งชัดนะครับ บอกว่ากรณีคุณบุญทรงเนี่ยการลดโทษเป็นไปตามเกณฑ์นักโทษชั้นดี ถึงแม้เรื่องนี้รัฐมนตรีจะสั่งก็สั่งไม่ได้ เป็นไปตามเกณฑ์ นี่
อืม
คุณวิษณุชี้แจงไว้ชัดเจนในประเด็นนี้ หลังจากที่มีข้อครหาเมื่อสักครู่ที่เราอ่านไปว่า เอ๊ะ รัฐมนตรีไปรู้จักกับคุณบุญทรงหรือเปล่า หรือยังไง หรือเคยทำงานด้วยกันหรือเปล่า
เออ ครับ
เออ นี่แหละ นี่แหละ ก็เป็นความคืบหน้าในประเด็นนี้นะครับ
อืมๆ อ้าว คุณแพท จะหัวเราะ ผม ผมหมายถึงว่าไม่ได้ลุ้นว่าเขาจะมาคุยอะไรกัน
อ๋อ เผื่อจะมีข้อตกลงอะไรใช่ไหมเออ
คือรัฐมน อา รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ย เขามาเนี่ย เขาก็ต้องมีเรื่องสำคัญ เอาก่อนหน้านี้ ซี ไอ เอ ก็มา ใช่ไหม
เออ
เออ
ใช่ๆอาจจะแบบ
เนี่ยเราก็ต้องลุ้นไง ว่าเขาจะคุยอะไร
เออ
มีประเด็นอะไรไหม อา อย่าคิดมากนะฮะ อย่าคิดมาก
<chuckles> แหม ก็คุณพูดขนาดนั้น นะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ